การลงทุน FCN เนี่ยจุดเด่นก็คือว่าหลักๆเลยคือการสร้างกระแสเงินสดระยะสั้นรายเดือน หลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยก็คำนึงนะครับแล้วก็ให้น้ำหนักกับคุณภาพหุ้น โดยเรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญและก็นักวิเคราะห์มาช่วยเลือกหุ้น โดยหลักการเนี่ยก็ต้องพยายามเลือกหุ้นที่โอกาสที่จะ knock in น้อยหน่อยนะครับเพื่อลดโอกาสในการที่ลูกค้าจะได้หุ้น แล้ว valuation หุ้นต้องอยู่ในระดับที่เหมาะสม รวมถึงดอกเบี้ยหรือว่า yield ของ FCN เนี่ยต้องอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผล ในทุกวันเนี่ยเราก็จะมี FCN Commentary ที่ขึ้นอยู่บนซ้ายมือผมตรงนี้ วันหนึ่งเนี่ยจะมี สอง คู่หุ้นนะครับ โดยที่อันเนี้ย Research เลือกมาแล้วนะครับว่าเป็นหุ้นที่ Knock in ต้องลึกพอที่จะลดโอกาสการ Knock in ของลูกค้า แล้วดอกเบี้ยเนี่ยต้องอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผล นอกจาก สอง คู่หุ้นนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมี quotation นะครับทางขวามือผม วันหนึ่งจะมี ห้าถึงหก คู่หุ้น อันนี้ก็เป็นคู่หุ้นที่ทาง Research คัดเลือกมาเป็นอย่างดีแล้ว แต่ละอันก็จะมีบอกเลยว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ เค ไอ เท่าไหร่ รวมถึงมีราคา หก มันโลให้มาเทียบกับ เค ไอ ด้วย และนอกจากนี้นอกจาก หก คู่หุ้นนี้แล้วเนี่ยถ้ายังไม่หนำใจนะครับเรายังสามารถมีแคตตาล็อกใหญ่ เช่น เราจะเอาหุ้น ซี พี แอล ไปจับจากหุ้นสักหุ้นหนึ่งนะครับในกลุ่มที่ Research เลือกให้เราก็จะเห็นแล้วว่าจับกับหุ้นนี้ได้ยิวเท่าไหร่ จับกับอีกหุ้นหนึ่งได้ยิวเท่าไหร่เรื่องลองสังเกตดูนะครับถ้าเป็นหุ้นที่ผันผวนน้อยๆก็มักจะให้ยิวน้อยเพราะความเสี่ยงเขาน้อยแต่หุ้นที่ผันผวนมากหน่อยยิวก็จะสูงหน่อยดังนั้นพูดได้ง่ายคือเรามี shelf ที่เราพิจารณามาอย่างดีถี่ถ้วนแล้วแต่ถ้านักลงทุนยังไม่ชอบหรือไม่ได้สบายใจหรือไม่ได้คุ้นเคยกับหุ้นนี้ก็ยังสามารถ customize จากหุ้นในเซ็ตห้าสิบได้เองเหมือนกันนะครับก็สามารถเลือกได้ตามความเสี่ยงและผลตอบแทนของแต่ละคนเลยซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกคือนักลงทุนสามารถเลือกจับคู่ได้เองแล้วก็ยังเริ่มต้นหนึ่งล้านบาทนะครับโดยที่สามารถเลือกสั่งตัดว่าจะเอา เค ไอ เท่าไหร่แล้วดูว่าดอกเบี้ยเป็นเท่าไหร่เลย ถ้าท่านต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่การตลาดของท่านได้เลยผมเชื่อว่าตราสาร Product นี้เนี่ยเป็น Product ทางเลือกที่สามารถผสมกับพอร์ตเดิมของท่านให้กลมกล่อมและก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นได้